หายใจลึกๆแม่
ไม่สิ้นสุด
หายใจลึกๆแม่ หายใจลึกๆ
โอ้ยอาม่า
แม่หายใจลึกๆหายใจลึกๆแม่ หายใจลึกๆ
ไม่สิ้นสุด
หายใจลึกๆแม่ หายใจลึกๆ
โอ้ยอาม่า
แม่หายใจลึกๆหายใจลึกๆแม่
อาม่าอาม่า
หายใจลึก
อาม่าอาม่า
ๆหายใจลึก
อาม่า
ๆฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ แม่หายใจลึกๆแม่หายใจลึก
อาม่า
ๆแม่หายใจลึกๆ แม่หายใจลึกๆ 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 แม่หายใจลึกๆแม่หายใจลึกๆ แม่หายใจลึกๆแม่หายใจลึกๆ แม่หายใจลึกๆ แม่หายใจลึกๆ แม่หายใจลึกๆ
Recording complete.
แม่หายใจลึกๆ
Start recording emergency video.
แม่ แม่หายใจลึกๆแม่หายใจลึกๆ แม่ หายใจลึกๆแม่หายใจลึกๆแม่ต้องสู้ไว้ แม่ต้องสู้ไว้ แม่ต้องสู้ไว้
อาม่าเผื่อรู้นะอาม่า
แม่ แม่ต้องสู้ไว้
โอ้ย
แม่ต้องสู้ไว้
อาม่า
แม่
Recording complete.
แม่ต้องสู้ไว้ โอ้ย
อาม่าอาม่าอาม่า
อะไร หยุดแม่มึงครับมาไม่ตรงนี้แม่หายใจลึกๆแม่หายใจลึกๆ ถึงไหนถึงไหนแม่ถึงไหนถึงไหนตาถึงไหนถึงไหนถึงไหน ถึงไหนจ้ะแม่ถึงไหนถึงไหน
Start recording emergency video.
แม่ถึงไหนถึงหมู่บ้านเลย ถึงหมู่บ้านเลย หายแล้วนะเฮ้ยไปเร็วหายแล้ว ไปเร็ว
อาม่าจริงเหรอ
เออ รถเนี่ย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ